ครับบ่าวโจ YouTube Channel ครับมื้อนี้สิพามาชมราคางัวราคาควายเด้อครับเด้อ ตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่สองครับผม สองมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมเดี๋ยวเราไปชมเลยครับผม นะครับผมบรรยากาศครับผม บรรยากาศเด้อครับเด้อ ถ่ายรอบเบิ่งบรรยากาศกันครับผมบรรยากาศด้านรอบนะครับผม คนกับพอท่านได้มาครับ เดี๋ยวไปชมตัวแรกเลยครับผม นี่ครับผมตัวแรกเด้อครับเรื่องของพ่อแก่นครับผม คนตัวยาวดีนะครับ ไว้แม่สาวดิพ่อ เบิ้งครับเบิ้งหน้าเบิ้งตา ครับผมเปิดราคาเท่าไหร่แม่เนี่ย
หกสิบเก้า
หกหมื่นเก้าพัน ราคาหกหมื่นเก้าพัน ขอเบอร์โทรศัพท์นะพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
แปดศูนย์เก้าหกเจ็ด
แปด โอ้ย
แปดศูนย์
แปดศูนย์
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
ครับ ขอนแก่นน้องสลา
นี่นะครับเบื้องหน้าเบื้องราคาหกหมื่นเก้าเนาะ
ครับ
ต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อรองเลยครับ
เบื้องบันท้ายเบื้องหางนี่เด้อครับเด้อ มีอีกบ่เนี่ย
มีอยู่ครับ
อันนี้แม่ลูกแก
แม่ลูก
แม่ลูกคนนี้เปิดไว้เท่าไหร่
เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบ
เจ็ด
เก้าหมื่นเจ็ด
เก้าหมื่นเจ็ด
นี่ตีลูกอะ
นั่นลูกมันครับ
ราคาเก้าหมื่นเจ็ดพันโอ้ควรดีนะครับเด้อควร
เออขายที่เจ็ด ลูกมัน
ออกมาได้เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามศูนย์ห้า
แปดศูนย์
แปดศูนย์
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
ครับ
พอเคนหนองสลาเด้อครับรา ราคานี่ต่อรองได้บ่นี่
ครับต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้เด้อครับเด้อแม่ทอลูกลูกทอแม่ ราคาเท่าไหร่ก็เก้าหมื่นเท่าไหร่ก็
เก้าหมื่นเจ็ดพัน
เก้าหมื่นเจ็ดพันอ่าโอเคครับผมมันมัน ตัวนี้ก็แม่นนะครับเด้อ นี่ครับผมตัวนี้เป็นตัวที่สองของพอเลือดเด้อครับ ฝนตกสวงไส้เด้อครับเด้อเบิ่งบันไทย
เสียเบิ้ม
ท้องเบิ่มพันล้านเด้
หนึ่งเดือนกับเก้ามือ
หนึ่งเดือนกับเก้ามือมีใบมีหลอดปะ
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจนะครับควาย ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตา เปิดราคาเท่าไหร่เนี่ย
ห้าหมื่นห้าพันบาท
ห้าหมื่นห้าพัน เบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองหก
หนึ่งสองหก
สามหกห้า
สามหกห้าสี่ครับผม ของพอเลิศเด้อครับเด้อท่องเบิ่มพันล้านมีใบมีหลอดครบเนาะ
มีหลอดพร้อมเดือนกับเก้ามือแล้ว
เดือนกับเก้ามือครับผมท้องเบิ่มพันล้าน โอเคครับผมมันมันครับ
ดีๆละ
นี่นะครับเด้อมาชมควายผูครับผม สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบ
ไว้ไว้พอสองปีครับ
แขวล้นเบิดไป
ได้แขวน้ำรถ
โอ้แขวบ่ทันได้ล้นนะครับเด้อแข้งขาดีครับผู้ใดสนใจเอาเพชรพอพันธุ์นะครับเด้อ นี่ไป นี่ไปนี่พันเด้อเด้อ นี่ครับเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อ ไว้ได้จากปีแล้วเนี่ย
ปีกว่าเลยครับ บ่บ่แต่ว่าประชาอายุอายุเนี่ยครับ
ปีกว่าเด้อครับเด้อ สายเลือดมันจะใส่ครับเนี่ย
เพิ่นว่าเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เออเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นเพิ่นว่าจังได
เพิ่นว่าลูกเจ้าสั้น
เพิ่นว่าลูกเจ้าสันครับผม
แต่ว่ามันสิแม่นว่าแม่นกับบ่ฮู้จักครับ
บานใหญ่ดีเด้อครับเด้อ
เบิ่งครับเบิ่ง
ครับผม ดังดีครับผมเนี่ย ครับผมเบิ่งด้วยแข้ง
สั้นข่อยอยากอายคน
แข้งขาใหญ่นะครับเด้อของพ่อแสวงครับผมบ้านจอมทอง
พ่อแม่ก็มีครับอยู่บ้านบ่ได้เอามาครับแม่ลูกก็มี
สูงงามยาวอาดลาดดี เปิดราคาเท่าไหร่เนี่ย
ผมว่าจะได้เจ็ดสิบครับ
เจ็ดหมื่น
ครับผม
ราคานี่ต่อรองได้ป่ะครับ
ได้ครับผม
ผู้ใดสนใจเด้อครับ กิ้งก้างสอบถามเด้อครับเด้อ เบอร์โทรศัพท์เด้
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
แปดเก้าสี่เจ็ด
แปดเก้าสี่เจ็ดครับผม พ่อแสวงเด้อครับเด้อ บ้านจอมทองครับผม โอ้งามดีครับผมแข้ง แข้งขาใหญ่ดี
ข้าวข้าว
เออข้าวใหญ่ดีตาแต้มแก้มจ้ำ
ไปได้ไปด้วยอยู่ดีๆด้วย
ครับผม ครับผม สมเป็นสายเลือดครับผม โอเคครับพ่อมันมันครับผมมันมัน เท่าไหร่เนาะครับเนี่ย
เอาเปิ้นห้องไม่ว่าสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าเตี้ย
ครับเลยต่อเปิ้นอยู่ครับ
โอเคครับไป <laughs> นี่แหละครับผม แม่สาวป่ะครับเนี่ย แม่สาวท้องแรกบ่ นี่ครับผมความสูงประมาณเท่าไหร่ครับผม ร้อยสามสิบห้า ท้องไงอ่างไงดีนะครับเด้อแข้งขาดีครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาครับผมตาแต้มแก้มจ้ำครับผม ครับผม ผู้ใดสนใจควายแม่มัน ทับเจ้าสิงโตนะครับเนาะนี่เด้อ ทับเจ้าสิงโตครับผมมีใบพร้อม ทับยี่สิบแปดตุลาหกสามเลยครับเด้อนี่ เปิดทาราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดสิบ
เปิดเจ็ดหมื่น เบิ้งเล็บเลยครับเล็บแข้งเล็บขาดี เปิดราคาเจ็ดหมื่นบาท เบอร์โทรศัพท์ด้วยครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งเจ็ดสาม
ศูนย์หนึ่งเจ็ดสามครับผมห้อยอย่างเนาะครับนี่
ห้อยนายครับ
ห้อยนายเนาะครับเนาะ
บ้านนนลัน
บ้านนวลลันจังหวัดยังไง
หนองนะครับขอนแก่น
ขอนแก่นนะครับหนองนะครับม่อนนี่ครับผม ราคาเจ็ดหมื่นมาที
ครับเจ็ดหมื่น
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้
นี่นะครับผมทับเจ้าสิงโตนะครับเด้อ นี่ครับมีใบพร้อมผสมกิ่งเนาะครับเนาะ เอาโอเคครับผมราคาเจ็ดหมื่นต่อรองได้ครับผม มันๆครับผม
พอยังไง
ไว้แม่สาว ความสูงก็จะประมาณร้อย สามสิบเนาะ นี่ครับผม ผู้ใดสนใจได้ครับเด้อ สีเหลืองงามดีครับผู้ใดสนใจกิ้งก้างสอบถามพ่อแล้วได้ครับผม เอาเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ห้าหนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งสี่ศูนย์
ห้าหนึ่งสี่ศูนย์
ครับ
เปิดเปิดราคาเท่าไหร่พ่อเนี่ย
เปิดไว้เจ็ดสิบห้าแล้วครับ
เจ็ดหมื่นห้าเนาะ กิ้งก้างสอบถามพ่อแล้วได้เด้อครับผม เล็บแข้งเล็บขาดีหน้าตาดีครับผม ควายอยู่ใส่นี่พ่อ
ภูเวียงครับ
ควายอยู่ภูเวียงเด้อครับเด้อ เบิ้งบันไทยครับผม เอารอบนี้มันมันเด้อครับเด้อ
ครับผม
แม่นี่เปิดราคาเท่าไหร่
เปิดเท่าไหร่เปิดด้านใส่เกมบ้างหรือยัง หกเจ็ด
เปิดหกหมื่นเจ็ด มันมันบ่พ่อ
มันครับ
มันได้จักเดือนแล้วครับผม
มันสี่
ฮะ
มันได้สี่เดือนแล้ว
มันได้สี่เดือนทับทับพ่อได้ไปเด้อพ่อ
นี่นี่
อ๋อมีใบพ่อมาใบมาเบิ้งครับผม ช้างอุดรบอกครับ นี่ครับความสูงก็ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนะครับเด้อ
สี่เดือน
นี่ครับผม นี่ครับผม ทับโดยหมอสุวิทย์ฟาร์มบ้านจอมทองตัวนี้ นี่นะครับเด้อ ราคาหกหมื่นเจ็ดดีพ่อ หกหมื่นเจ็ดพันนะครับ เมื่อผสมครับผมวันที่สิบสี่พฤศจิกาหกสาม กำหนดคลอดครับผมยี่สิบเจ็ด กันยาครับผม ราคาหกหมื่นเจ็ด พ่อเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อไป เท่าไหร่ก็
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
ห้าแปดสี่เจ็ด
ห้าแปดสี่เจ็ดคุยอยู่ใส่ครับพ่อเนี่ย
อันเขาเทศ
โฟนพิก ครับโอเคพ่อมันมันครับผม ผู้ใดสนใจนะครับได้กิ่งกลางสอบถามเราได้ครับผม นี่นะครับผม
ทับเอาเองครับ
เปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคาสี่สิบห้าครับ
ราคาสี่หมื่นหาเนาะครับเนาะ ผู้ใดสนใจค่อยเอาบ้านๆเอาไปพัฒนานะครับเนาะเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
หกสามหนึ่งเก้า
หกสามหนึ่งเก้าคุยอยู่ใส่ครับผม
ยุกุจับครับ
กุดจับอุดรเท่านี้เนาะครับผมผู้ใดสนใจกิ้งก้างสอบถามพี่เราเลยนะครับเด้อ ราคานี่ต่อรองได้เนาะครับ นี่ครับผม โอเคครับผมมันนานครับครับผม มีอีกบ่ครับนี่ นี่เลยครับเด้อ มันเป็นแม่มันไปพ่อหรือว่าท้องว่างอยู่
ม่าน
มันฮะ
กุมผ้านี่ออก
ผมมันทับตัวใด
เพชรไม่ใช่
ทับเจ้าเพชรไปเจ้
เจ้าเพชร
พ่อเปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย หกสิบห้าเอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
สองศูนย์สี่สี่
สองศูนย์สี่สี่พ่ออยู่ใส่ครับผม
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูกิ่งกลางสอบถามพ่อแล้วเลยนะครับเนาะ
ครับ
ครับโอเคครับพ่อมันมันครับผมเปิดราคาเท่าไหร่ก็
หกสิบห้า
หกสิบห้าโอเคครับหกสิบห้าเด้อครับเด้อราคานี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
นี่ครับผม มันไทยดีครับผม ผู้ใดสนใจก็ต่อรองพ่อเราได้ครับผม ควายแม่สาวเนาะ
ครับแม่สาวครับ
นี่ด้วยครับผู้ใดสนใจควายแม่สาวเอาไป พัฒนาครับไปเลี้ยงครับผม ผมสูงประมาณเท่าไหร่
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดเบื้องหน้าเบื้องตาด้วยครับเด้อตาแต้มแก้มจ้ำดี เมืองครับผมขายืนครับ เล็บแข้งเล็บขา เปิดราคาเท่าไหร่แม่เนี่ย
เปิดไว้หกหมื่นครับ
หกหมื่นเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสามสี่
สองสามสี่
เก้าเก้าหกแปด
เก้าเก้าหกแปด ไม่หยุดเนาะครับเนาะอยู่บ้านนาลาดครับผมกิ่งกลางสอบถามได้ครับผม มันมันครับ
ยังไก่ไหว
นี่ครับผมผู้ใดสนใจนะครับเด้อ อ่างเงี้ยเงาเงาครับผม รุ่นนี้ประมาณได้ลูกจากตัวได้เนี่ย ผู้ใดสนใจนะครับกิ้งกัน
แปดหมื่นห้าก็ได้ ครับผมเสื้อผ้าเลย
ทับแก้วฟ้าได้เดือนกว่าป่ะครับ
ที่เดือนนี้นะครับ
สี่เดือนแล้วครับเด้อ เบื้องหน้าเบื้องตาแข้งขา ราคาเท่าไหร่ห้องไว้
ห้องไว้แปดสิบห้าครับ
ต่อรองได้ป่ะ
ได้ครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
สามศูนย์สี่สาม
สามศูนย์สี่
สี่สาม
สามศูนย์สี่สาม ไว้อยู่ไหนครับผม
บ้านขาม
บ้านขาม หนองบัวลำพูเขานี่เนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมกิ้งก้างสอบถามพี่เราได้ครับผม แข้งขาง่ายดีครับผม ทับแก้วฟ้ามีใบมีหลอดพร้อมเนาะ
ครับ
ครับผมเอามาให้เพิ่นเบิ่งนะครับ
บุตรอยู่ใส่นอนี่บุตรบุตรอยู่ใส่
หายังครับ
บุตรมันครับ
นี่ยังบุตรครับ
ลูกเหรอครับ
บุตรเกิดอยู่ในท้องนี่แหละครับผมนี่ เห็นบ่ครับนี่ครับนี่ทับแก้วฟ้าไว้ครับนี่ นี่ครับผม
บอกให้ดอน
เอา เบียร์ครับสิครับค่อยดอนนี่เลยครับเด้อ เอาโอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ นี่เลยครับเด้อมือนี้บ่ได้ทายงวดหรอกครับผม จะไปธุระครับ เอฟ ซี ครับผม ครับผมเออ ว่าสิไทย เอฟ ซี ได้ชมด้วยครับผมแต่ว่า มือนี้บ่ได้หลายนะครับเด้อ ครับผม ถ้าสั่นกับตอนนี้นะครับเนาะกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามในบ่าวโจเนี่ยนะครับเด้อ หาคลิปใหม่ๆเลยใหม่ เอฟ ซี หรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ เอา เอาอีกหน่อยนะครับผม
เออ ครับ
เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
สี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ของแขกป้อมครับแขกป้อมครับ
ห้าหมื่นเนี่ย โอ้ย
ห้าหมื่นเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์สาม
ศูนย์ห้าศูนย์สาม
ครับเก้าเชือนครับ
ได้จากเดือนแล้วครับผม
ได้สองเดือนนะครับ
บอสผมก็ได้เดียนมือนี่ละ
โอ้ได้เดือนมื้อนี้ครับผม
เก้าเชือนครับ
เปิดราคาเท่าไหร่ก็
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นนะครับเด้อ
ครับวันที่สองมือเนี่ยวันที่สอง
นี่ครับ
แขกป้อมครับแขกป้อม
แขกป้อมนะครับเด้อหน้าตาครับผม
สนใจติดต่อครับพนักงานครับ
อยู่หน้ากลางบ่ครับ
พนักงานครับ
นี่นะครับผู้ใดสนใจครับผม นี่แหละครับผมเอาเท่านี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ